รายการนี้เป็นรายการทั่วไป ร่วมถกร่วมซักกันได้ทุกวัย ร่วมถกร่วมซักโดย ปูนเสือ โครงการธนาคารต้นไม้จากธกส ไทยประกันชีวิต
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเอาละฮะเราเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเย็นๆแบบนี้นะครับอย่าให้เราสองคนมาเกอร์นะครับแล้วก็ดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมชวนญาติสนิทมิตรสหายมาดูรายการ
สวัสดีครับ ยิ่งถก
กนกซักด้วยนะครับวันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เขามีการถกกันอย่างคึกคักกว้างขวางในโลกโซเชียลในช่วงนี้เลยเราจะถามท่านผู้ชมเลยนะฮะว่าเพิ่มปุ่ม Dislike ใน Facebook ท่านเห็นด้วยหรือไม่ เพิ่มปุ่ม Dislike นะฮะทุกวันนี้มีปุ่มไลค์อยู่แล้วถ้าเพิ่มปุ่ม Dislike ใน Facebook ท่านเห็นด้วยหรือไม่ถ้าเห็นด้วยก็พิมพ์ A นะครับถ้าไม่เห็นด้วยของเดิมดีอยู่แล้วก็พิมพ์ B แล้วก็ส่งมาที่ C หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เก้าเก้าเก้า นะครับมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเจ้าของ Facebook เขามานั่งคิดแล้วเขาเป็นไอเดียของเขาเองเลยว่าถึงเวลาแล้วที่ Facebook จะต้องมีปุ่ม ที่มากกว่าปุ่มไลค์ทุกวันนี้มีแต่ปุ่มไลค์อย่างเดียวนะครับ
ไลค์กับคอมเมนต์
ไลค์กับคอมเมนต์ใช่แต่ว่าคอมเมนต์ก็ว่าไปใช่ไหมก็ได้พิมพ์ได้อะไรแต่ว่าปุ่มที่มันแสดง
อืม แล้วมันยังไม่พอเหรอคะ
ยังไม่พอ
ชอบก็จบ คอมเมนต์ก็ออกความเห็นก็จบแล้ว อยากจะต้องมีปุ่มอะไรอีกนะคะ
อย่างตอนที่แม่ผมเสียอาจารย์
อ่า
ผมก็มีคนโพสต์เรื่องแม่ผมเสียใช่ไหมฮะลงไปใน Facebook ของผมก็มีคนเข้ามาคลิกไลค์คลิกไลค์คลิกไลค์เยอะแยะเลย
อ้าวคุณแม่เสียนี่เขาไลค์กันเหรอคะ
อ้าว นั่นนะสิฮะ นี่ไงทางด้านของคุณมาร์กก็เลยคิดว่าบางทีมีปุ่มไลค์อย่างเดียวมันไม่ตอบโจทย์ที่จะให้คนเข้าไปเล่น Facebook เนี่ย
คุณคะคุณกนกคะเดียนเดียนขออธิบายคำว่าไลค์หน่อยได้ไหมคะเขาอาจจะไม่ได้แปลว่าชอบก็ได้นะคะ
แสดง ครับ ครับ ชอบที่แม่ผมเสีย
เออไลค์อาจจะแปลว่ารับทราบ
ถ้าอย่างนั้นมันจะมีแค่ปุ่มไลค์อย่างเดียวเนี่ยนะมันมันถึงเวลาหรือยังที่จะมีอะไรที่มันเอ่อเปิดให้เขารองรับ การแสดงออกทางอารมณ์ตอนนั้นมากกว่าไลค์
แล้วค่อยเพิ่มว่าปุ่มอะไร
Dislike
Dislike แปลว่าไม่ชอบ
ไม่ชอบ
แล้วทำไมเราจะต้องให้คนมาไม่ชอบล่ะคะ
อย่างเช่นอย่างเช่นสมมติว่าเอ่อถ้ามีปุ่ม Dislike แล้วผมโพสต์แล้วแม่ผมเสียคนก็จะมา Dislike ก็คือ ไม่ได้อาจจะไม่ชอบหรือว่าอาจจะแบบเออไม่ชอบที่เหตุการณ์แบบนี้นะไม่อยากให้แม่คุณกนกเสียเออ
เดียนว่านะคะ เยอะไปหรือเปล่า
ฮะ
มันเยอะไปอีปุ่มให้เลือกมันเยอะไปมนุษย์นะควรเลือกซ้ายหรือขวาค่ะ
อีกปุ่มเดียวเองเนี่ยนะ
แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยก็เป็นไงคะ Dislike ชอบไม่ชอบเดี๋ยวก็มีชอบมวก ชอบนิสนุงอ่ะแล้วทำไงล่ะ
แต่แต่ว่าคุณมาร์คเขาก็คิดเหมือนอย่างอาจารย์นะเขาก็กำลังกำลังชั่งใจอยู่ว่าเอ๊ะ มันจะไปทำให้เจ้าของโพสต์เขาเสียหน้าหรือว่าเสียศักดิ์ศรีหรือเปล่าถ้าบางบางโพสต์เนี่ยมี dislike มากๆอย่างเช่นสมมุติอาจารย์ยิ่งศักดิ์ ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็โพสต์ แล้วก็มีคน dislike เต็มเลย อาจารย์ก็จะแบบเฮ้ยโอ้โห ใน dislike นี่มีกนกด้วยไหมเอาละทีนี้กนกเจอฉัน
ไม่พอใจ
อย่าจะตามไป
อืม
dislike
หน้าบ้านกนกบ้าง
นี่ไง
เรียนว่านะคะทุกอย่างที่เป็นการกระทำของมนุษย์นะคะควรส่งเสริม positive thinking ไหมคะ เรียนว่า dislike นี่เป็น negative นะคะเรียนว่าไม่ควรค่ะ
อืม มันเปิดช่อง
มนุษย์คีย์บอร์ดบ้าๆบอๆมันผ่านมามันก็ไม่ต้องมาบอกให้มันกดปุ่ม dislike หรอกค่ะมันเขียนด่าแม่เลยแล้วมันก็ไปค่ะมันก็ไม่ทิ้งร่องทิ้งรอยไว้ด้วยนะคะเยอะไปค่ะโดยปกตินะคะเวลาเดียนจะโพสอะไรเดียนจะโพสในสิ่งซึ่งเดียนชื่นชมยินดีและเดียนอยากให้คนยอมรับในการกระทำของเดียนค่ะ
เออ
เดียนจะไม่โพสต์เรื่องอัปยศอดสูให้คนเข้ามาลุมด่าแล้วก็มาด่าเพิ่มเติมอะค่ะเดียนคงไม่โง่ทำแบบนั้นมั้งคะคุณกนกเพราะฉะนั้นการที่เราโพสต์อะไรขึ้นไปบนหน้าจอคนไม่ชอบก็คืออีพวกขวางโลกความจริงนะคะคุณไม่ชอบคุณก็ไม่ต้องไปโพสต์ก็ได้นะคะว่าไม่ชอบคุณอยู่เฉยๆก็ได้อ่านแล้วผ่านไปก็ได้ค่ะมีมารยาทสักกว่า
ไม่ต้องไปไลฟ์ด้วย
ถูกต้องแต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณมีความเห็นเพิ่มเติมและในโพสต์นั้นเขาถามอ่ะช่วยบอกหน่อยสิจะต่อระเบียงบ้านออกไปขนาดนี้ข้างบ้านจะว่าเราไหม
อืมอืมอืม
อย่างเงี้ยอ๋อไม่ควรทำนะถ้าคุณต่อไปเสร็จแล้ว ชิดเกินอีกสามเมตรถึงชายคาผิดกฎหมายนะคุณอย่างนี้คุณต้องไปขอเขตคุยกับข้างบ้านหรือยังแอบทำก็ได้ถ้าข้างบ้านไม่ร้องเรียนก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าข้างบ้านร้องเรียนคุณจะเดือดร้อนนะทางที่ดีอย่าดีกว่าอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่า
มันเป็นการออกความเห็นได้เขาเรียก brainstorm จากคนที่เป็นเพื่อนกันถึงแม้จะรู้จักหรือไม่รู้จักได้ค่ะอันนั้นคือคอมเมนต์นะคะ
เออ อืมอืม อืมอืมอืม
แต่คนไม่ชอบผ่านไปเลยค่ะไม่ต้องมาเขียนทำไมเงินเหลือมากไง ต้องต่อหลังบ้านทำไมเอาเงินไปทำบุญดีกว่าอ๋อไปเลยเออบ้ามันก็มีเหมือนกันนะแบบนี้กนกไม่ต้องมีหรอกค่ะปุ่ม
เออ เออ เออ
dislike
มีไลค์อย่างเดียวพอเอาแบบทุกวันนี้เหรอ
พอแล้วแค่นี้สังคมก็วุ่นวายปวดสมองจะแย่อยู่แล้วกับอีเรื่อง Facebook ไม่ต้องทำมาหากิน
Sorry มามีปุ่ม sorry มีปุ่ม sorry มีปุ่ม sad sad
กระเดียนก็บอกแล้วไงคะประเดี๋ยวมีไลนิสนุงไลม่วก
มันจะยิ่งเยอะ
ชอบมวก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าอย่าเลยเยอะไปค่ะ
เอาทุกวันนี้นะ
พอแล้วแค่นี้นะคะก็เสียเวลาทำมาหากินกับการดำรงชีวิตเยอะมากแล้วนะคะเราเอาเวลาไปบ้ากับโซเชียลเนี่ยค่ะเยอะเกินไปแล้วมั้งคะคุณกนกเรียนว่าลดความสำคัญลงบ้างก็ได้นะคะวันก่อนเรียนมีคนเล่าให้ฟังว่ามีพระท่านบอกว่าต้องรู้จักปล่อยวางทำอะไรเนี่ยต้องอย่าไปต้องปล่อยวางและที่สำคัญที่สุดนะโยม
อืม โอ้โหเสีย อืม
วางโทรศัพท์บ้าง
อืมคือ ออกจากไอ้โลกโซเชียลมาบ้าง
ถูกต้องค่ะกลับเข้ามาสู่ความเป็นจริงของชีวิตของคุณและใส่ใจมนุษย์รอบข้างบ้างอย่าไปใส่ใจกับอีสี่เหลี่ยมแบนๆอันนี้มากนะคะ
ใช่ไหมฮะ ต้องช่วยกันพยายามนะฮะ
เออไม่ต้องมาดิสลง dislike แล้วเยอะไป
เอาละฮะเดี๋ยวช่วงหน้าท่านผู้ชมฮะรายการยิ่งถกกนกซักสังเกตดูนะฮะเรามักจะมีเรื่องของเด็กๆมามาถกมาซักกันเสมอช่วงหน้าก็มีเรื่องของเด็กๆเพราะว่าเด็กๆของเรานั้นและของโลกด้วยโดยเฉพาะเด็กของไทยเนี่ยยังเจอการลงโทษแบบด้วยวิธีรุนแรงอยู่เดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปนะครับเชิญครับ
ค่ะ